ดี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 แบบดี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 มากๆนะคะ เราความที่แบบเหมือนคนที่กำลังค้นหาตัวตนใช่ไหมเพราะงั้นปัดขวาค่ะผ่านแอปพลิเคชันทำให้เราแบบอินสุดๆนะคะ เขาจะเปิดตัวกันไหม เขาจะรักกันยังไงเพราะตัวจริงเขาก็แบบมีเคมีด้วยอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Y Book Fair Channel นะคะ ใน episode นี้ค่ะ ม่อนจะพาทุกคนมารีวิวซีรีส์ Y นะคะใน Netflix ที่มีชื่อเรื่องว่า ELITE ค่ะ ความจริงนะคะ ELITE เนี่ยถือเป็นซีรีส์ straight สัญชาติสเปนที่ดำเนินเรื่องหลักด้วยคดีฆาตกรรมนะ ซึ่งก็น่าตื่นเต้นมากๆ มอนชอบมากๆนะคะ แต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะมีคู่คู่หนึ่งนะคะ ซึ่งด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วก็เคมีที่เข้ากันเข้ากันของทั้งสองคนนะคะ ก็เลยทำให้คู่นี้โด่งดังมากๆในโลกของอินเทอร์เน็ตช่วงที่ซีซั่นแรกออกมานะคะ และมอนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ และในส่วนของ EP นี้นะคะม่อนก็จะขอโฟกัสไปแค่เฉพาะคู่นี้ไม่ขอเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะ เพราะว่ามันอาจจะออกทะเลไปไกลสักนิดนึง เพราะงั้นวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็มีตัวละครเนี่ยหลากหลายตัวมากๆนะ เพราะงั้นม่อนจะค่อยๆ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักไปทีละตัวทีละตัวนะคะ เริ่มต้นที่พระเอกของเราก่อนเลยที่มีชื่อว่าอันเดรค่ะอันเดรนะคะในเรื่องเนี่ยเขาเป็นลูกของผอ.โรงเรียนเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม popular นะคะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับชื่อเรื่องก็คือเหล่า elite ต่างๆในโรงเรียนนะคะแล้วก็ตัวอันเดรเองเนี่ยค่อนข้างสับสนกับ sexuality ของตัวเองนะคะว่าสรุปฉันชอบผู้หญิงหรือว่าฉันชอบผู้ชายแต่ด้วยความที่แบบเหมือนคนที่กำลังค้นหาตัวตนใช่ไหมเพราะงั้นเขาเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถเล่าให้เหล่าเพื่อนสนิทฟังได้นะคะหรือแม้กระทั่งปรึกษาพ่อแม่นะคะเขาก็เลยเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวนะแล้วก็ใช้วิธีปัดขวาค่ะผ่านแอปพลิเคชันแทนจนกระทั่งเขาเนี่ยได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะซึ่งคนนั้นก็คือนายเอกของเรานะคะที่มีชื่อว่าโอมาค่ะโอมาเนี่ยก็ถือว่าเป็น character ที่เป็นเพื่อนกับตัวเอกอีกหนึ่งคนนะคะแล้วก็เป็นน้องชายของตัวเอกอีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันโอมาเนี่ยเป็นเด็กมุสลิมนะที่ไม่ได้เรียนต่อนะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยค่อนข้างขัดสนแต่ว่าพี่สาวของเขาที่เป็นตัวเอกในเรื่องนี้ได้ scholarship นะคะมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะโอมาเนี่ยก็ตั้งใจว่าด้วยความที่หัวไม่ได้ดีเท่าพี่สาวก็เลยหางานทำแล้วก็ปัดขวามาเจอกันกับอันเดรเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เลยได้นัดเจอกันแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสานสัมพันธ์กันนะคะ และหลังจากที่2คนนี้คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ น้องโอมาของเราค่ะ ก็อยากที่จะเปิดตัวแหละแต่ว่าอันเดรเนี่ยเขาก็ยังไม่พร้อมนะ เนื่องจากว่าเขายังไม่ได้ come out กับใครเลย ทั้งพ่อแม่แล้วก็เพื่อนเองนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นความลับสักนิดนึงนะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เราแอบลุ้นนะคะ ว่ามันจะดำเนินต่อไปในทิศทางไหนนะ เพราะว่าอย่างตัวโอมาเองก็มีประเด็นเรื่องที่ครอบครัวเป็นมุสลิมใช่ไหมเพราะงั้นการที่เปิดตัวว่าเป็นเกย์มันค่อนข้างแบบ sensitive มากๆอยู่แล้วนะคะ ในขณะที่อันเดรเองก็มีสังคมที่จะต้องแคร์มีสายตาของสังคมที่จะต้องแคร์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อน elite หรือว่าคุณแม่เองที่เป็นผอ.ของโรงเรียนนะคะ เพราะงั้นตอนที่เราดูเราก็เลยลุ้นมากๆกับ2คนนี้นะคะ และความรู้สึกหลังจากที่ดูจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องนี้จะบอกเลยว่ามันแบบดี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 แบบดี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 มากๆนะคะ เราชอบมากๆแบบติดงอมแงมเลยนะเรื่องนี้นะ ชอบถึงขนาดตามไปติดตามนักแสดงจริงๆของทั้ง2ตัวละครเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแอรอนปิเปรนะคะ หรือว่าโอมาอายุโซนะคะ นักแสดงอันเดรแล้วก็โอมาของเรานะคะ น้องใช้ชื่อเดียวกันนะกันในเรื่องค่ะ ก็ถือว่าดีมากๆ แล้วตัวจริงเขาก็แบบมีเคมีด้วยอ่ะคือมันทั้งในจอแล้วก็นอกจอตอนนั้นนะทำให้เราแบบอินสุดๆนะคะ และถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยก็เข้มข้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องหลักหรือว่าเส้นเรื่องรองนะ ในสองเส้นเรื่องหลักอย่างที่ม่อนบอกไปว่ามันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมใช่ไหมตอนนั้นเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าสรุปสุดท้ายแล้วอ่ะใครเป็นคนฆ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะที่เส้นเรื่องรองอ่ะก็น่าสนใจเหมือนกันอย่างที่ม่อนบอกไปว่าสรุปแล้วเขาจะเปิดตัวกันไหม เขาจะรักกันยังไง เพราะว่า condition ของแต่ละคนเนี่ยก็เยอะเหลือเกิน
แล้วเรื่องนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์สัญชาติสเปนแล้วนะคะ ก็แซ่บมากๆ มีซีนแบบเผ็ดๆ เด็ดๆ เยอะมากๆ ตลอดทั้งซีรีส์เลย
เพราะงั้นเรื่องนี้นะคะก็จะบอกว่าสนุกมากๆ อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะ แต่ม่อนขอออกตัวก่อนว่าม่อนอะชอบแค่ซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2เท่านั้นนะคะ ในส่วนของซีซั่น3ซีซั่น4ที่มันแบบเริ่มไกลเริ่มออกทะเลไป เริ่มเปลี่ยน cast แบบว่า casting เก่าออกเอา casting ใหม่เข้ามา แล้วก็มีเนื้อหาวนเวียนแบบมันจะเริ่มซ้ำไงนึกออกไหมพอซีซั่น3ซีซั่น4เขายังอยากจะเกาะกระแสของคดีฆาตกรรมอยู่อะเพราะงั้นเนื้อหามันก็จะเริ่มซ้ำแล้วว่าทุกซีซั่นต้องมีคนตายแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนตัวม่อนนะม่อนชอบซีซั่น1กับซีซั่น2ที่สุดสำหรับคู่นี้นะ เพราะว่า 3-4 เนี่ยทั้ง cast เก่าแบบออกไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยเนื้อหาเนื้อเรื่องด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยอินและ เพราะงั้นใครที่สนใจอยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะม่อนแนะนำซีซั่น1กับซีซั่น2เลย ส่วน 3-4 ใครไม่ตามต่ออันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าม่อนก็ไม่ได้ตามเหมือนกันนะทุกคนก็ฝาก #Omander ด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นทั้งหมดนะคะ เป็นความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูซีรีส์เรื่อง ELITE นะคะสำหรับใครนะคะที่ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วชื่นชอบเหมือนกันนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ชอบก็ได้อะก็สามารถคอมเมนต์บอกม่อนข้างล่างหน่อยนะคะ ใครนะคะอยากให้มนทำคลิปรีวิวซีรีส์หรือว่าหนังหรือว่าการ์ตูนหรือว่านิยายวายเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ จะเป็นกำลังใจให้กันมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย